สดด้วยนา่ารักไหมคะสดน,นะคะสดน,นะคะย่าเ้อมาสดน,นะคะรวยใหญ่ด้วยไม่มีผัวด้วยผัวตายเมื่อสองวันที่แล้วปกติเขาไว้สาววันนี้เผอเลย ยังมีอะไรหรือเปล่า,อลาโอเคถ้าไม่มีเราจะได้แจ็ตตอต่อไปคิวมิน้นไม่ใช่คิวมือ ยังไม่แ่กิดไม่ว่าหรอกแต่เสียงเมื่อกี้มันโทนสูงมากเลยแสบถ้าจะขึ้นตัวสูงจ่วยบอกก่อนจะได้เอาเอียออกเอาลงมือไปทำเัย เดี๋ยวเรไปอุทัยให้ผค้ตายยกมือหนแล้วเด็๋ยวเรื่องไปอุทัยให้ผค้ตายกันกมือเลนะมันน่าจะสัมผัสใกล้เคียงอยู่ที่ว่าชื่อลองผมชื่อลองผมเอามาลงไหน อะไรมหมไม่หนาวนะไม่หนาวนะอะนะไม่หนาวเลยพี่เดียวพอนม่หนาวมันก็เหลือนิดจำทไม่ไ้จำพวครูเลยปะครูว้าตาดนี่มันมันไม่มีครูเยอะโอยรับามามามไเนี่ยเป็นครูอะไรเรานครููที่สอนอะไใช่ปะ

对对对。